น่ารักนะฮะมากันที่อีกหนึ่งคนกันบ้าง อันนี้ต้องเรียกว่าทีแรกก็เอะใจเฮ้ย นางคบกันแน่เลย มันนางหวานกันมาก เอาจริงคู่เนี่ยเขาสนิทสนมกัน ตอนล่าสุดที่ฉันไปสงกรานต์ตอนเชียงใหม่ก็เจอเขาไปเที่ยวด้วยกันนะแจ็คกี้นะฮะแจ็คกี้ชาเคอลีนกับปออรรณพเนี่ยแหละฮะคือล่าสุดมันมีประเด็นอีกว่าเนี่ยแฟนๆเขาก็ลุ้นกันหลังจากที่แจ็คกี้ได้โพสต์ภาพนะฮะยกเค้กวันเกิดนะฮะอวยพรวันเกิดให้กับปออรรณพเนี่ยแหละเป็นโมเมนต์แบบฟีลแฟนสุดๆซึ่งแจ็คกี้เองก็ได้โพสต์นะบอกว่าเนี่ยหนีกันไม่พ้นมีอยู่จริงจ้านะฮะมีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะหนูเตรียมไว้แล้วแค่รอนิดเดียวโอ้ยเอ็นดูนะฮะซึ่ง เนี่ยแหละฮะก็โพสต์ภาพนี้ที่เขาปล่อยเค้กด้วยกันนะฮะซึ่งแจ็คกี้ก็บอกว่าดู feel แฟนแต่ไม่ใช่จ้านะฮะเป็นเพื่อนกับปอมานานแล้วนะฮะแล้ววันนั้นเป็นวันเกิดของปอพอดีไงซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะไม่ได้เจอกันก็เลยโทรไป happy birthday เขานะฮะแล้วก็รู้ว่านี่ทำงานอยู่ใกล้ๆกันอยู่ตรงข้ามกันแล้วตอนนั้นก็ว่างพอดีก็เลยชวนกันมากินข้าวนะฮะตัวเองก็เลยซื้อเค้กเตรียมไว้เพราะเห็นว่านางโพสต์คลิปเป่าเค้กคนเดียวใช่ไหมฮะก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ยทำไมถึงต้องเศร้าขนาดนั้นนะฮะก็เลยเขียนแคปชั่นไปว่าไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะเพราะว่าเตรียมไว้แล้วแค่รอหน่อยนะฮะถามว่ากับปอเนี่ยมีโอกาสไหมนะฮะแจ็คกี้ก็บอกเลยว่าไม่นะไม่ได้ปิดกั้นด้วยแต่ก็ไม่มีวี่แววไม่มีกลิ่นเลยนะฮะแต่ยอมรับนะฮะรู้สึกว่าเคมีทั้งสองอ่ะมันได้และตนเองก็เคยพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้กับเขาแล้วแหละเวลาที่ไปเต้น ติ๊กต็อก ด้วยกันก็เห็นว่าอุ๊ยเราคือกลิ่นทองใบหยกเราคือผีเน่าโลงผุมันเหมาะกันมากเลยอันนี้แจ็คกี้บอกนะฮะพร้อมประกาศอีกว่า ผู้ชายทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นข่าวด้วยเนี่ยถ้ามีตัวจริงบ้างก็คงจะรู้สึกดีนะแต่ไม่เคยมีตัวจริงในนั้นเลยนะฮะยอมรับว่าเนี่ยเขาเคยไปเขาเรียกว่าอะไรนะที่เขาไปขอกับพระแม่รัศมีกันน่ะที่เขาบอกว่าเนี่ยไปทำพิธีขอกับเจ้าแม่พระแม่รัศมีนะฮะแจ็คกี้บอกไปทำมาแล้วนะ ไปทำมาแล้วนะฮะแต่ก็คือไม่ได้หยิบรูปใครไปนะฮะเพราะว่าตอนนั้นน่ะไปถ่าย YouTube งานลูกค้าเขาบอกว่าเนี่ยเราต้องทำให้ครบขั้นตอนเลยนะก็เลยต้องเปิด ไอ จี นะฮะรูปคนที่โพสต์ล่าสุดให้แม่ดูบอกว่าเอาประมาณนี้นะซึ่งถ้าได้คุยจริงๆอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นใครนะฮะตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ยังไม่เห็นหนทางที่จะสามารถได้คุยกันเลยนะฮะบอกใบ้ได้แค่สามคำคือ เข้มหล่อล่ำนะฮะไปดูแจ็คกี้ไปฟังเสียงพระแจ็คกี้กันฮะ
อ๋อใช่ <coughs> ฟีลแฟนเนาะ ก็คือไม่ใช่ คือปอเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วก็จริง ๆอ่ะอันนั้นนะคือวันเกิดนาง คือเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา แล้วเราโทรไป happy birthday เขาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา เอาว่างนี่แกยังไม่ถ่ายนี่แกมากินข้าวกับฉัน เราก็แบบเออซื้อเค้กซื้ออะไรเตรียมไว้ ความเศร้าของนางก็คือ นางแบบนางเหมือนนางอดทนไม่คือนางคงไม่คิดว่าจะมีใครแบบว่า มาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนางนางก็เลย ซื้อเค้กแล้วเป่าเทียนคนเดียว
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างพอเห็นเขาเป่าเทียน
เขาโพสต์ลง ไอ จี แล้วเป็นเสียงแบบ Happy birthday to me Happy birthday นี่ก็แบบทำไมเศร้าขนาดเนี้ย นี่ก็เลยเขียนแคปชั่นไปบอกว่า คือคือไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่าเทียนคนเดียว ไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้ว แค่รอหน่อย
ก็เลยเริ่มคุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
เออ
ฮะ
ไม่ใช่เอ่อวันเกิดเขาเพิ่งเมื่อวานเองค่ะ
และเหตุเหตุการณ์นี้มันทำให้เขาตกหลุมรักเราไหมคะ
อุ้ย
ก็ไม่นะ
หรอ
ก็ไม่เห็นเนาะฮะ
อันนี้เราเช็คเขาเหรอ เราเช็คเขาเหรอ
ก็ไม่ไม่ไม่มีวี่แววอ่ะ
มันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสแบบผีผลักแบบ ปะกัน
มันมีโอกาสผีผลักไหมถ้ามองในมุมแจ็คกี้นะ ไม่มีกลิ่น
ทำไมเราต้องปิดกั้นขนาดนี้เลยอ่ะ
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เราปิดกั้นหรือเขาปิดกั้น
ฉันไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง <laughs> มันมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
โอ้
หรือว่ารอเขาเริ่มก่อนหรือว่ายังไง
เออมันไม่มีกลิ่น
รอเขาเริ่มเปิดทางเปิดโอกาสก่อน
มันก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
เออ
พูดขนาดนี้
หมายความว่ายังไง
มันก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ไม่รู้ว่ามันมันไม่เห็นน่ะ
มันไม่เห็นเลย
มันไม่เห็น
แต่ไม่รู้สึกหรอว่าเคมีเราสองคนมันได้
รู้
เออ
เรารู้สึก
เรารู้สึก
และเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว แต่
ไม่ไม่ถามยัดยังไงยัดยังไงยัดยังไง
ฮะ เวลาที่เราเต้นด้วยกันลง TikTok แล้วเราเห็นว่า เนี่ย เราคือกิ่งทองและใบโยก เราคือผีเน่ากับโลงผุ ดังนั้นเราก็พยายามบอกเขาแล้วว่าเนี่ยดูดิ
เราเหมาะกันนะ
มันเหมาะกันมากเลยอะอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเป็นข่าวกับเราอะถ้ามันมีคนที่เป็นคนจริง ๆ บ้างที่แบบคุยกับเราอะ
ที่ว่ามันแค่
หรือว่าเป็นตัวจริงบ้างเงี้ย ก็จะรู้สึกดีแต่ว่า มันก็ไม่เคยแบบ มันก็ไม่เคยมีตัวจริงอยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเศร้าอะ
เอาดราม่าเฉย
แล้วแล้วมันมีคนอื่นไหมนอกจากแบบว่าคนที่เราไอเนี่ยเป็นข่าวแล้วมีคน
เอ อ
ที่ไม่ได้เป็นข่าว
ที่ไม่ได้เป็นข่าวอ่ะเออ
ที่ไม่ได้เป็นข่าวอ่ะที่มาจีบมีไหม
มี
อ่ะไม่เห็นเล่าเลยอ่ะ
เออ
เอา มันก็มี
มีเยอะไหม
แปลกๆ เออ คือมันก็มีเข้ามาบ้างค่ะ ใช่ แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาแล้วคุยแล้วก็เป็นคนคุยแล้วก็ได้ออกมาพูดอย่างเงี้ย มันมันไม่ มันไม่ทันขนาดนั้น มันจะแค่เป็น feel แบบ รู้จักกันพูดคุยกันอ่ะไม่ใช่คิดเหมือนกันว่าหรือเราเยอะไปนะหรือว่าเราตั้งสเปคสูงไปหรือเปล่าแต่เราก็รู้สึกว่า เราก็ลดทอนจนไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
จากเดิมสเปคเราอยู่ที่ตรงไหนนะ
ก็เกตวลินทร์นะคิดดูสิก็ คือจริงๆถ้าสเปคจริงๆอ่ะขอแค่พื้นฐานความเป็นคนดีก็ภาวนาฟ้าฝนอยากจะแบบสัมภาษณ์แล้วมีการประกาศสักทีว่า คุยอยู่จ้าอย่างงี้
อะไรวะ
พี่สวยคนดี เสนอตัว
ไม่แต่ถ้าให้แจ็คกี้เลือกแบบไปโพสต์พระแม่รัศมีแจ็คกี้จะเอารูปใครไป
ใช่ หรือว่าเคยแล้ว
ไอโทสเหรอจะไปไอโทสพระแม่รัศมีเหรอ
เออ เออ
ก็ ก็ก็เคยแล้ว
อ่า
หนูหยิบลูกใครไปลูก
หยิบลูกใครไป
หนู หนูหนูหยิบหนูไม่ได้หยิบรูปใครคือวันนั้นน่ะหนูไปถ่าย YouTube แล้วเขาบอกว่าคือหนูถ่ายงานลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอกว่าเธอทำไม่ครบ ขอเอาโทรศัพท์ไปทำแบบ ต่อหน้าพระแม่ได้ไหมเขาต้องการเก็บฟุตไอเราอ่ะก็เปิดแบบ ไอ จี เออแล้วก็เปิด ไอ จี แล้วก็ทำเป็นแบบส่องให้พระแม่ดูคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ
จะเป็นใคร
จะเป็นใคร
เป็นรูป แล้วเป็นรูปใครสรุป
ก็เป็นรูปของคนที่โพสต์รูปล่าสุด
อ่ะใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าได้คุยกันจะมาบอก
เรน่าเหรอ
คนไทยไหม
คนไทย
ในวงการไหม
ในวงการ
เออพระเอกนะ
อ่ะไม่งั้น
พระเอกไหม
พระเอกไหม
ไม่บอกหรอก
อ่ะสามสามสามคำก็ได้ที่รู้สึกว่าจำกัดความเป็นเขาเราจะได้รู้สึกแบบว่าตีวงแคบมาลง
เข้ม
เข้ม
ไม่บอกหรอก
อีกคำหนึ่งอีกสองคำสองคำ
อ่ะอีกสองอันเข้ม
เข้ม สามคำคือไม่ไม่รู้แล้วว่า
อ่ะอีกสองอันอ่ะระบุระบุตัวตนเขา
หล่อเข้ม
รอ
จิตใจดี
ก็ล่ำอยู่ก็ได้อยู่
ก็รับอยู่
อ๋อใช่
เออ
ฟังกันยาวๆไป
ถ้าสมมุตินางได้จริงทำไงอะ ไปบอกเขาแม่มาเปิดรูปให้ดูคนนี้นะแล้วได้ได้คุยกับคนนั้นนะแต่คือนางยังไม่บอกว่าเป็นใครถ้าได้แล้วเดี๋ยวมาบอกนะฮะที่จริงก็หลักๆก็บอกว่าที่เปิดให้ดูก็คือยังไงนะหล่อเข้ม ล่ำเข้มหล่อล่ำนะฮะอ่ะเป็นกำลังใจให้แจ็คกี้นะฮะเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่
อ่ะ
มีความพยายามสูงนะฮะเชื่อว่าใครก็อยากจะมีคู่แหละอ่ะ